สวัสดีครับพวกเราครับ สวัสดีตอนยามเช้านะครับ ตอนนี้ อยู่ที่ศูนย์ควบคุม เทคโนโลยีจราจร ที่เสาชิงช้านะครับจริงๆแล้วก็ไม่ใช่จุดที่ควบคุมสำนักระบายน้ำแต่ว่าเราลิงก์ข้อมูลเรดาร์ฝนมานะครับเพราะว่า เมื่อเช้า ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับพวกเราถ้ามาถ้าจะเห็นเนี่ยเรดาร์ฝนนะครับ ตอนนี้เรดาร์ฝนเนี่ยมันเกิดจริงแล้วฝนก้อนนี้เกิดที่พระสมุทรเจดีย์นะฮะพระประแดงแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเพราะฉะนั้นเราจะมีฝนตกที่ฝั่งธนตอนนี้นะครับแต่ปริมาณไม่มากนะเป็นฝน เบา แล้วก็กำลังเคลื่อนตัวขึ้นทางเหนือนั้นจะเข้ามาเขตฝั่งพระนครบ้างแถวเขตฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเราจะเห็นแล้วตอนนี้ฝนตกฝั่งธนนะครับแล้วก็เข้ามา แถวเขตพระนครริมแม่น้ำเจ้าพระยาสามนวงศ์แล้วกำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปเขตดุสิตนะครับเพราะฉะนั้น แต่ว่าฝนเนี่ยเบาบางส่วนด้านตะวันออก ของกรุงเทพนะแถวมีนบุรีแถว พระโขนงยังไม่มีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็ฝนจะเคลื่อนตัวขึ้นทางเหนือ คิดว่าอีกประมาณ1ชั่วโมงน่าจะหมดไปนะครับงั้นก็สรุปว่าฝั่งธน ก็ต้องระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงรวมมาถึงข้ามมาฝั่งพระนครแถวเขตดุสิตนะครับ หรือขึ้นไป ขยับไปทางเหนือหน่อยนึงปัจจุบันยังไม่มีรายงานน้ำท่วมขังในถนนหลักนะครับ นั้นผมว่าก็ อาจจะต้องเผื่อการจราจรนิดนึงเพราะว่าพอมันเกิดชะลอตัวในฝั่งพระนครริมแม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะติดสะสมไปนะครับแต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วครับก็ มีก้อนหนึ่งก้อนแดงๆนี่อย่างทางสมุทรสาครแต่ว่ายังเดี๋ยวต้องติดตามการเคลื่อนไหวอีกทีนึงนะครับ งั้นเราก็มอนิเตอร์อยู่อันนี้เราดึงสัญญาณมาจากสำนักระบายน้ำเพราะว่าเช้านี้ผมมีประชุมที่ ศาลาหนึ่งเสาชิงช้านิดนึงฮะก็เลยเข้ามาใช้ห้องที่เรียกเป็นห้องการจราจรนะครับก็เดินทางกันด้วยความระมัดระวังครับนี่อยู่กับน้องๆน้องๆนี่เข้าเวรตั้งแต่กี่โมงขออนุญาตถ่ายสดนะ เข้าเวรตั้งแต่เที่ยงคืนถูกไหมออก9 โมง ผมเองเมื่อกี้มาที่ทำงานยังเข้าห้องไม่ได้ก็เลยแวะมาดูน้องเขาก่อน ไหนลองดูเขาก็มีอันนี้เป็นจอที่ใช้ดูควบคุมจราจรนะครับ เรามีจราจรที่เราดูได้เนี่ยทั่วกรุงเทพกี่จุดจ๊ะน้อง
หมื่นเท่าไหร่
100 กว่าจุด และสามารถใช้กล้องตรงนี้แพนได้อ่ะลองดูที่ตรงนี้ตรงไหนโอ้นี่ก็เริ่มติดแล้วนะเนี่ย
อันนี้แยกอรุณอมรินทร์
ที่ไหนนะ
แยกอรุณอมรินทร์
แยกอรุณอมรินทร์นะครับ ที่จะเข้าข้ามสะพานมาใช่ไหม
ใช่
ข้ามสะพานปิ่นเกล้า
อันนี้ข้ามสะพานปิ่นเกล้า
โอ้ หนักแล้วครับสะพานปิ่นเกล้าอย่างที่บอกว่าฝนตกฝั่งธนนะครับชะลอตัว มันสะพานปิ่นเกล้านี่ก็น่าจะติดประจำนะครับผมว่าอันนี้ก็น่าหนักอยู่ลองแพนอันนี้แพนได้ไหม อันนี้แพนไม่ได้ใช่ไหม โอเคก็มี reverse lane 1เลนนะครับแล้วก็มัน อันนี้น่าจะเป็นติดค่อนข้างประจำเหมือนกันเนาะโอเคจุดอื่นมีอีกไหมฝั่งธนที่น่าจะเป็นปัญหาอยู่ครับ อันนี้ฝั่ง อันนี้คือฝั่งนี่แพนกล้องมาแล้วใช่ไหมฮะตรงสะพานพระปิ่นเกล้านะ โอเคก็โอ้ ไม่รู้กี่เลนเนี่ยครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งถนนก็อย่างที่บอกว่าฝนตกฝั่งธนก็ค่อยๆเคลื่อนออกมานะครับอันนี้อยู่ใกล้ๆเรานะจุดอื่นมีที่ไหนอีกไหมที่ โหดร้ายนิดหน่อยครับ
เมื่อกี้ ที่ตัว
เอาเลือกได้เลยเอาให้ประชาชนเห็นการทำงานของเงินภาษีของประชาชนหน่อยนะ อันนี้ก็จุดไหนอรุณอมรินทร์เหมือนเดิม เอามาแถวฝั่งตะวันออกหน่อยดิอนุสาวรีย์เปียกไหม
อนุสาวรีย์ ตัวที่สอง ขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไป
โอเคทุกคนเริ่มออกจากบ้านหรือยังครับตรงไหนมีปัญหาการจราจรแจ้งเข้ามานะครับอันนี้เราพยายามดูอันนี้อนุสาวรีย์ก็ยังพอไปได้ยังฝนเริ่มตกแล้วนะฝนเริ่มลงอนุสาวรีย์แล้วฮะก็เริ่มเข้ามาทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาขยับไปทางเหนือละ นั้นเริ่มเข้ามาสิก็เตรียมตัวการเดินทางนะครับเป็นห่วงเด็กนักเรียนด้วยนะครับที่ อาจต้องไปรถเมล์ไปมอเตอร์ไซค์ก็ระวังเรื่อง ฝนตกด้วยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็สภาพที่อนุสาวรีย์ก็ยังพอได้นะฮะแต่ฝนเริ่มตกในพื้นที่แล้วนะครับจุดอื่นมีอีกไหมเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งดูไปฝนยังไม่ตกอนุสาวรีย์นะครับ
ประตูน้ำ
ประตูน้ำเป็นไงบ้างดูหน่อย โอ้ยมีให้เลือกเยอะแยะเลยเลือกอะไรก็ได้ แยกเอาเอกมัยสุขุมวิทก็ได้ไหม แยกประตูน้ำโอ้ประตูน้ำยังโล่งนะครับ อันนี้เพชรบุรีขาออกใช่ไหมเนี่ย เพชรบุรีเอ้ยเพชรบุรีขาเข้าดิ ครับก็ยังไหลนะครับเพชรบุรีครับ โอเค แต่ผมอย่างที่เรียนว่าอันนี้ฝนอาจจะเพิ่งเริ่มตกนะเพราะว่าฝั่งตะวันออกนี่กลุ่มฝนยังเข้าไปไม่ถึงนะครับ มีอะไรอีกเอาโชว์ให้ประชาชนเห็นหน่อยเอาแยกราชประสงค์ นี่เราเป็นการทดสอบกล้องด้วยนะเนี่ยไม่ได้บอกล่วงหน้านะแม้ก็มาหาก็เลย ราชประสงค์ก็ยังพอเคลื่อนตัวได้นะครับอันนี้ราชประสงค์ อันนี้ มุ่งหน้าประตูน้ำนะครับก็รถยังพอเคลื่อนตัวได้ก็คนคงยังมาไม่ถึงที่ทำงานกันตอนนี้ได้ติดอยู่แถวรอบนอกเอ้ยรามคำแหงไหมอยากดูรามคำแหง พระรามคำแหงรามคำแหงพระรามเก้า นั่นแหละโอเค รามคำแหงพระรามเก้าเป็นไงบ้างเราเปิด นี่ที่เราไปเปิดมาเมื่อวานใช่ไหมเอ๊ะใช่เปล่านี่โอ้ไม่ชัดเลยว่ารามคำแหงพระรามเก้า อันนี้ดูไม่ออก นะอันนี้กล้องไม่ดีอันนี้ต้องไปปรับปรุงหน่อยนะเพราะว่าผมว่าคุณภาพกล้องอันนี้ไม่ดีเดี๋ยวฝาก เจ้าที่ไปปรับปรุงหน่อยนะอันนี้แพ้ได้ไหม อันนี้มันเลี้ยวออกอันนี้ดูไม่ออกอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจโอเคไม่เป็นไรครับ อันนี้น่าจะขาเข้าใช่ไหมอันนี้ขาเข้า โอเค ไม่เป็นไร อ่ะต่อครับไปดู แยกคลองตันเนี่ยเอามาแยกคลองตันผมว่ารถจะเริ่มค่อยๆเข้ามาเนาะ เอาแยกคลองตันใช้ไม่ได้ใช่ไหมกล้องเสีย โอเคแยกบางนาได้ไหม ข้างบนจ้ะข้างบน แยกบางนาไม่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละโอเคเอาแยกบางนา เอาแยกบางนายังเคลื่อนตัวดีอยู่นะครับตอนนี้ แต่มุมกล้องก็ไม่ค่อยดีนะไปติดนั่นจะเยอะแยกบางนาก็ยังแต่นี่คือแยกบางนาขาออกนี่ ถูกไหมอันนี้เลี้ยวจากสุขุมวิทออกไปแยกบางนามันขาออกก็คงยังไม่ติดเท่าไหร่ต้องดูขาเข้า นะ โอเคครับอ้าวเขาบอกท่าพระติดมากดูท่าพระได้ไหม พี่น้องบอก ท่าพระอ่อนนุช เดี๋ยวผมก็ไลฟ์ไปเลยครับเผื่อมันจะไปโป๊ะใครที่กำลังเดินทางอยู่นะ
มีแต่อุโมงค์ท่าพระ
มีไหม
มีอุโมงค์ท่าพระ
อุโมงค์ท่าพระแหละ มีไหมนี่สองคนช่วยกันทำฮะคนหนึ่งดูโพยคนหนึ่งกดคอมพิวเตอร์ น้องคงงงๆหน่อยว่า
ไม่มีข้างล่างนะ ลง
โดนมา เพราะว่าเขาก็เข้าเวรตั้งแต่เที่ยงคืนนะ อ๋ออุโมงค์ไปได้
แต่ว่าแยกท่าพระ
อุโมงค์ท่าพระยังไปได้แต่ว่าผมว่าตรงช่วงก่อสร้างอะเนาะ โอ้นี่เมื่อกี้ผู้ชมบอกมาครับ อันนี้แยกท่าพระฮะ ก็ติดดีครับติดสนิทครับนะครับก็ลงแล้วฝนตกฝั่งธนอย่างที่เรียนนะครับ ก็เตรียมตัวนี้คือจาก3เลน เบียดเป็น2เลนด้วยนะ ก็ทำให้การจราจรติดขัดมากขึ้นโอเคเดี๋ยวผมต้องไปทำ mapping ให้ดีกว่านี้หน่อยให้มีตำแหน่งด้วยว่าอยู่ตรงไหนพอดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีเรานึกไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้คุ้นกับพื้นที่นะครับแต่ต้องเรียนว่ากล้องต่างๆก็ยังใช้ได้พอสมควรนะฮะมีเสียบ้างบางกล้องแต่ว่า เราก็ยังสามารถจะมอนิเตอร์ตรงนี้ได้ถ้าดูเหตุการณ์ต่างๆนะครับ เราไปดูแยกไฟฉายดีไหม
58
ตกมาเลยนั่นแหละอันถัดลงมาแหละ
อันล่างลงมาลงมา
ครับ ถัดลงมานั่นแหละนั่นแหละโอเคช่วยเขาช่วยน้องเขาดูหน่อย แยกไฟฉายก็ยังไปได้พอสมควรนะฮะอาจจะแต่เราไม่เห็นท้ายแถวนะ แต่เป็นจุดที่เขาเลี้ยวมานี่น่าจะเป็นน่าจะไปแยกไอ้ถนนพระเทพเปล่า โอเค ต้องขอโทษทีนะครับ ผมเองก็ไม่ได้คุ้นกับพื้นที่มากนะเราไปแต่เราบางทีเรานึกไม่ออกโอเคเดี๋ยวต้องไปหาแผนที่มากขึ้นโอเค ผมคิดว่าประมาณนี้ก็คือนี่ครับน้องๆก็นั่งเข้าเวรอยู่นะครับเราก็พยายามมาเอาข้อมูลมาฝากพวกเราก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปต้องทำคอยตรวจดูว่าไหนเสีย อันไหนไม่ชัดแล้วก็ต้องรู้เลยว่าจุดนี้เป็นยังไงจุดนี้มุ่งหน้าไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีผมก็คิดไม่ออกทำแผนที่ให้ชัดแล้วก็อาจจะทำ ตำแหน่งที่เทียบว่าอยู่ตรงไหนของ Google Map อ่ะถูกไหมพิกัดจะได้เห็นนะครับเดี๋ยวเราออกไปเยี่ยมอีกห้องห้องนี้มีคนอยู่ปะ มีป่ะแต่งตัวเรียบร้อยไหม เมื่อกี้เห็นแต่งชุดนอนกันอยู่เพราะว่าดึกนะ โอเคนี่ก็มีคนอยู่เข้าเวรวันกลางคืนก็จะเข้าเวรกันน้อยนะครับ มีอยู่หนึ่งคนนี่ก็เป็นห้องที่ดู นี่อยู่ตรงกทมเองเนาะ อันนี้ตรงลาดเนินนะครับใช่ไหม เป็นไงบ้างพวกเราสบายดีนะ โอเคเรียบร้อยดีนะครับ วันนี้ยังไม่ได้เข้าเวรไงเข้าเวรกี่โมงเนี่ย9 โมง
ตั้งแต่ตอนมืดนะครับ
โอเคครับแล้วออกกี่โมงครับ
ออกตอน8 โมงครับ
โอเคครับ นี่แหละอุปกรณ์ที่มาจากเงินภาษีพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าขึ้นนะผมว่าถ้าเกิดเราสามารถมาดูอำนวยการจราจรจากจุดเหล่านี้ได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เดี๋ยวขอไปดูเรดาร์ฝนอีกทีนึงเอาเรดาร์ฝนขึ้นอีกทีดิเป็นไงบ้าง น้องจ๋าขอเรดาร์ฝนอีกทีได้ไหม ขอเรดาร์ฝนได้ไหมเรดาร์ฝนเมื่อกี้
เรดาร์ฝน
ขึ้นยากไหม ครับ จริงแล้วอันนี้เป็นเน้นกล้องความปลอดภัยนะ ศูนย์ความปลอดภัยแต่ว่าเราก็ขอดูจราจรฝน ก็กำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปทางด้านบนเหมือนเดิมนะครับก็แต่ยังไม่ได้เข้าไปทางฝั่งตะวันออกมากนะครับก็จะเน้นอันนี้คือแนวแม่น้ำเจ้าพระยานะก็เนี่ยบางรักสาทรนะครับ ขึ้นไปดุสิตนะ อันนี้บางพลัดมันจะแนวขึ้นไปแนว ฝั่งธนเกาะแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไปครับ ก็ระวังการเดินทางด้วยนะครับน้องๆที่เดินทางนักเรียน ก็ ระวังเรื่องฝนตกไม่สบายเป็นหวัดด้วยนะครับ เมื่อวานเราก็ได้เซ็นเอกสารไปเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนปลอดกัญชานะครับก็ไม่มีอะไรผมว่าเป็นมาตรการป้องกันนะครับก็ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะก็ให้เฝ้าระมัดระวังเพราะว่าเรื่องกัญชาก็เป็นเรื่องที่เปราะบางกับเด็กนะครับแล้วเรารับหน้าที่ดูแลเด็กแทนพ่อแม่ในโรงเรียนเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรนะครับแต่ว่าเป็นแค่การเฝ้าระวังแล้วก็เหมือนกับเราทำหน้าที่แทนคุณพ่อคุณแม่ช่วงที่ดูแลเด็กก็ทั้งคุณครูทั้งนักเรียนก็ต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับเรื่องโรงเรียนปลอดกัญชา ก็แต่ว่าสถานการณ์เท่าที่ดูก็ยังไม่มีเหตุที่บ่งชี้อะไรว่ามีปัญหาในโรงเรียนแต่ก็เป็นการเฝ้าระวังนะครับเพื่อให้เกิดความรอบคอบ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วมาแก้ทีหลังมันก็จะ อาจจะยากกว่า นะครับแล้วก็ อย่างอื่นก็เดี๋ยวเช้าวันนี้ก็คงมีประชุมหัวหน้าหน่วยต่างๆนะครับที่กทม2เดี๋ยวต้องไปกทม2แต่ว่าช่วงเช้ามีคุยกับพวกน้องๆที่มาฝึกงานกทมก่อน นะครับประมาณ 400-500 คนก็เรามีนิสิตฝึกงานนักศึกษาฝึกงานนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาให้ขวัญกำลังใจเขาหน่อยนะครับพวกเรา ก็ทุกคนก็เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ก็รอเรื่องฝนนิดนึงแต่ว่าไม่ได้หนักมากคงไม่ได้มีน้ำท่วมขังแต่ทำให้เกิดการจราจรที่ช้านิดนึงเพราะว่ามีจุดที่ ต้องชะลอตัวเนื่องจากฝนนะครับโดยเฉพาะฝั่งธนจะหนักกว่าหน่อยนั้นพวกเราที่อยู่ฝั่งธนนะฮะผมว่าเนี่ยก้อนใหญ่ก็อีกก้อนหนึ่งเนี่ยมาแถวราชบุรณะนี่นะครับ ทุ่งครุเนี่ยจะโดนเดี๋ยวนิดนึง โอเคจะมีก้อนนี้ฮะที่มาจาก ราชบุรณะทุ่งครุนะ ขึ้นมาด้านบนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็ระวังอีกก้อนหนึ่งนะครับ งั้นก็เตรียมตัวการเดินทางนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวทำงานก่อนนะครับพวกเราก็งั้นขอเอาลาน้องๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาเยี่ยมโดยไม่บอกล่วงหน้าอีกนะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับนะพร้อมๆแล้วก็เนี่ย ข้อมูลต่างๆเอาขึ้นจอให้ไว กล้องไหนเนี่ยเมื่อกี้ที่มัวที่ไม่ชัดเนี่ยนั่งอยู่ก็ไล่ดูทุกกล้องเลยนะครับแล้วรู้ให้ตำแหน่งเลยผมถามปุ๊บให้กดให้ได้เลยอยู่ที่ไหนนะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับโอเคนั้นเราพวกเราลาก่อนนะ โอเคครับนั้นขออนุญาตไปทำงานก่อนนะวันนี้แอดยังไม่มาแอดยังไม่ตื่นมั้ง ก็ไม่บอกเขาล่วงหน้าครับพอดีวันนี้มาทำงานก่อนเมื่อเช้าก็ไม่ได้วิ่งด้วยเพราะว่า ต้องเตรียมงานนิดนึงเดี๋ยวไปวิ่งพรุ่งนี้แทนโอเคลาก่อนทุกคนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ